สวัสดีค่ะ พี่เล็กนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่เล็กจะมานำเสนอ อันนี้ไม่ใช่มะนาวนะคะ จะเป็นมะกรูดนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นมะกรูด อันนี้พี่เล็กนำมาหั่นครึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูพอดีพี่เล็กจะมาทำวิธี สิบ บาทก็สามารถที่จะมาแก้วิธีคันศีรษะได้นะคะ พอดีพี่เล็กจะมาใส่ พี่เล็กจะใช้อันนี้ค่ะ ขยี้ใส่ผมเกือบทุกวันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่จานแล้วเดี๋ยวเราทำวิธีง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวลองลองดูได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปวิธีง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปเวฟนะคะ เพื่อจะร้อนๆ เดี๋ยวเรามาถ่ายนี่ค่ะ เอ่อ จริงๆใช้ลูกสองลูกสามลูกก็ได้นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องใช้เยอะขนาดของที่พี่เล็กก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปเวฟนะคะ แล้วก็พอจะเกิดความร้อนนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราพี่เล็กจะมาทำให้ดูนะคะ แล้วก็บีบใส่ เอ่อ จริงๆเอาใส่เครื่องปั่นปั่นก็ได้ blending อะค่ะ ปั่นปั่นเลยนะคะ แต่ว่าของพี่เล็กก็จะทำนี้ค่ะ เดี๋ยว เอาไปเวฟ อันนี้กลิ่นขนาดแค่หั่นนะคะ อันนี้จะเป็นมะกรูดนะคะ เดี๋ยววันหลัง พี่เล็กจะทำประโยชน์ของมะกรูดให้ดูนะคะ พอดีวันนี้จะรีบด้วยก็เลย ทำแค่ทำ เดี๋ยววันนี้จะทำเป็นคลิปสั้นๆให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่เล็กเอาเข้าไมโครเวฟก่อนนะคะ จะได้ง่ายๆค่ะ ทำวิธีง่ายๆเลยค่ะ เราสามารถที่จะเนี่ยค่ะ สิบบาทนะคะ เราซื้อมา สิบบาทมะกรูดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำให้คันศีรษะ หายได้นะคะ ภายใน สิบ นาที เดี๋ยวเราจะเอาเอ่อ อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไมโครเวฟนะคะ นี่ค่ะ เข้าไมโครเวฟเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้นะคะ พอเราเข้าไมโครเวฟได้ ของพี่เล็กจะตั้งไว้ประมาณ หนึ่งนาทีครึ่งนะคะ ความร้อนประมาณ แปดสิบนะ เอ่อ แปดร้อยอะค่ะ แต่ว่าแล้วแต่นะคะว่าจะตั้งขนาดไหนก็ได้ค่ะ แต่ของอันนี้พี่คือว่าพี่เล็กเอามาแบ่งปันนะคะ วิธีที่ตัวเองใช้อยู่นะคะ ก็คือจะ เอาเข้าไมโครเวฟประมาณ หนึ่งนาทีครึ่ง หนึ่งนาทีก็ได้ค่ะ แต่ของพี่เล็กจะใช้ประมาณ หนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็ถ้าบางคนสะดวกที่จะ blending หมายถึงว่าเอาเข้าเครื่องปั่นนะคะ ปั่นออกมาค่ะนะคะ แล้วก็ แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็จะใช้ได้หลายวัน แต่พี่เล็กจะใช้สดๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือ เอ่ออันนี้นะคะ ให้มันอุ่นๆหน่อย ตอนนี้ยังร้อนมากเลยค่ะ ร้อนจีเลย ถ้ากลิ่นเข้าไปใน วิดีโอได้ที่ถ่ายตอนนี้กลิ่นจะหอมมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะหอมมะกรูดมากเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่เล็กจะใช้ไว้ประมาณสัก รอให้อุ่นๆนิดนึงมันยังร้อนมากอยู่นะคะ อุ่นๆหน่อย แล้วก็พี่เล็กก็จะบีบใส่ศีรษะเลยค่ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณสัก สิบนาทีครึ่งชั่วโมง หรือถ้ามีเวลาก็สักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็ใช้แชมพูธรรมดาสระออกก็ได้ แต่ของพี่เล็กก็จะใช้แชมพูประคำดีควายนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้แชมพูเด็กอะไรก็ได้ค่ะนะคะ แล้วก็ ก็อาการคันศีรษะนี่ก็จะหายไปทันทีเลยค่ะ อันนี้ถ้าสมมติว่าบางคนไม่มีเวลาจริงๆก็หมักทิ้งไว้สักสิบนาทีก็ได้ค่ะ อาการคันศีรษะจะหายไปเลยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อแชมพูหรือว่าอะไรแพงๆเลยนะคะ ลองใช้วิธีนะ save เลยค่ะ อย่างเงี้ยที่พี่เล็กซื้อมาเนี่ยมะกรูดเนี่ยสิบบาทเองนะคะ ยังเหลืออีกหลายลูกเลยใช้ได้ประมาณ สองสาม วันยังมีอยู่เลยค่ะ นะคะ พอดี ถ้ายังไม่สะดวกที่จะหมักผมให้ดูนะคะ แต่จริงๆไม่ยากค่ะ อันนี้พอพอร้อนๆเสร็จเรียบร้อยอุ่นๆหน่อยนะคะ แล้วก็บีบใส่ศีรษะเลยค่ะ บีบแล้วก็หมักทิ้งเอาไว้เลยนะคะ รับรองว่าอาการคันศีรษะหรืออะไรเงี้ยค่ะ กลิ่นอะไรเงี้ยจะหายไปประมาณ สิบนาทีหายเลยละค่ะ สะดูนะคะ ลองลองใช้ดู อันนี้พี่เล็กก็จะเอาวิธีที่ตัวเองใช้เอามาแบ่งปันให้นะคะ จริงๆมะกรูดเนี่ยจะมีประโยชน์อีกมากเลยนะคะ อย่างเปลือกที่ที่เอาไว้นะคะ เราก็สามารถที่จะมาดับกลิ่นหรือว่าดูดกลิ่น หายเลยนะคะ อย่างที่ตัวเองใช้อยู่เนี่ยค่ะ พอดีพี่ เปลือกเปลือกที่ใช้อยู่นี่ก็จะไม่ได้ทิ้งนะคะ ก็จะเอาไว้ดับกลิ่นเนี่ยค่ะ ก็จะเก็บเอาไว้นะคะ เอามาสามารถที่จะเอามาดับกลิ่นดูดกลิ่นในห้องได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้วิธีเราสามารถที่จะเอาวิธีธรรมชาติมามามาใช้ได้เลย เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยวพี่เล็กจะทำวิดีโออย่างอื่นมาให้ดูพอดีวันนี้ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยจะเอามาแบ่งปันเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กก็รอให้ หายร้อนนิดนึงแล้วพี่เล็กก็จะหมักผมเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะสระผมได้เลยนะคะ สะดวกเลยค่ะ รวดเร็วแป๊บเดียววันนี้ทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ เป็นกำลังใจพี่เล็กด้วยค่ะนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ด้านล่างจะมีเอ่อคอมเมนต์อะไรก็จะให้พี่เล็กทำวิดีโอหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ บอกมาได้เลยพอดีช่วงนี้ยุ่งๆอยู่อะค่ะนะคะ ยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่มีเวลาเท่าไหร่ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะมะกรูด จริงๆมันจะมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวหลังจะทำเป็นประโยชน์มะกรูดให้ดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
กดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ ไลน์ แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ